วันนี้นะคะมี่ก็จะมาแนะนำนะคะอาหารเสริมที่มีรู้สึกว่าดีแล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะได้ลองทานกันนะคะนั่นก็คือ,อยูมีไฮเมลนั่นเองนะคะค,นะคือตัวนี้นะคะือตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีสารอาหารครบห้ามหมู่เลยนะคะภายในซองเดียวซึ่งในกล่องนะคะก็จะมีแบบนี้มีทั้งหมด10บซองนะคะใน1กล่อง แล้วก็ในซองก็จะเป็นแบบนี้นะคะสามารถทานได้ง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ชงง่ายมากๆเพราะว่าเราก็จะมีแก้วเชคกให้ด้วยนะคะนั่นก็คือแก้วแบบนี้เองอันนี้ก็จะเป็นแบบลูกกลมๆนะคะคือแบบว่าชงง่ายเชคกง่ายมากๆแล้วก็ทานง่ายด้วยคือตัวนี้นะคะจะสำหรับการที่ลดความอ้วนนะคะหรือว่าอยากจะได้อาหารครบห้าหมู่นะคะภายในหนึ่งมือ้อซึ่งตัวเนี้ย อบโจทย์มากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะอันนี้คือศูนย์แคลอรี่ด้วยนะคะคือมีใย,ยอาหารมีโปรตีนแล้วก็มีแคลเซียมมีวิตามินรวมด้วยซึ่งตัวนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้อาหารเสริมดีๆนะคะแล้วก็อยากจะแบบอยากได้ครบห้าหมู่นะคะก็ตัวนี้เลยนะคะมีแนะนำนะเอาละก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะอร่อยจริงๆชอบมากเลยอะลองดูกันนะคะ หาซื้อง่ายมากๆเลยด้วย